สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ กับจอมขมังเวทนะ มี พละกำลังความสามารถเป็น ที่พึ่งตนและคนอื่นยังไงบ้างนะ ความสามารถ ความกลัวความกล้านะ ถ้าจะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จก็ต้องไม่กลัวที่จะเจ็บนะคะ สำหรับ นี้ก็คือล้างไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว คนในจำนวน 00.0101% นะคะ ที่ประสบความสำเร็จเขาต้องผ่าน การกล้าไม่กลัวที่จะไปสู่เป้าหมายก็ต้องยอมเจ็บบ้างนะคะ ชาว พิจิกธาตุน้ำเป็นยังไงนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ 5 ใบนะคะ กับสถานการณ์เดือนพฤษภาคมค่ะ 3 ไม้ 9 ดาบ 6 6 เหรียญ 10 ดาบ 6 ไม้ การเริ่มต้นนะย่างก้าวแรกของชีวิตนะต้องเริ่มต้น ที่ ความคิดของเรา อดีตจบไปแล้ว พลังความคิดนะคิดมากคิดเยอะคิดไม่ได้นอนไม่หลับอนาคตยังไม่ถึงก็คิดอยู่นั่นแหละนะกับการเริ่มต้นในแต่ละวัน ที่จะโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์คิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำ นะ หาหนทางก็กินไม่ได้นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เป็นเวลาก็ปวด กระบอกตานะคะ เสีย วันเวลาล่วงเลยไปเปล่าๆกับการเริ่มต้นเดินทางของชีวิต การโฆษณา สื่อประชาสัมพันธ์ ก็ วิตกกังวล ต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ อดีตมันจบไปแล้ว อนาคต วันพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาก่อนยังไม่รู้นะคะทำปัจจุบันค่ะ balance ชีวิตให้ลงตัว นะ ใจดีใจบุญสุนทานอันนี้ก็ คนโสดได้ลงจากคานได้พบรักกับสายเปย์ใจดีใจบุญเราก็แบ่งปันออกไปให้กับคนมีน้อยกว่านะคะไม่เอาเปรียบใครค่ะ อย่างน้อย ก็ เสียเปรียบเขาบ้างนะคะ เศร้าหมองนะหาหนทางแก้ไขทำยังไงชีวิตจะลงตัว ก็ลงตัวแล้วได้พบคู่สายเปย์ ก็ได้ทำให้ มีสุขภาพกายใจแข็งแรงที่เข้มแข็งนะคะล้มแล้วลุกขึ้นเข้ามาช่วยฉุดให้ ล้มอยู่ลุกขึ้นมาก็มุ่งมั่นไปที่ฉลองการงานลงตัวการเงินรายได้ ก็ได้พบรักกับสายเปย์ จะวิตกกังวลอะไรก็เรื่อง ราวการเริ่มต้น การงานของตนเองโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ งานนี้งานทาง ด้านสุขภาพ ทำ สิ่งเดิมๆซ้ำซากจำเจอยู่บ่อยๆนี่ก็คือสุขภาพจิตนะคะ ควรหายเจ็บป่วยได้แล้วค่ะ งานก็ลงตัวแล้ว การเงินรายได้ก็ ลงตัวค่ะ จะมีปัญหาก็ได้ ป่วย สุขภาพจิตนะคะ พลัง ไปใช้ ผิดที่ผิดทางผิดคนค่ะควรใช้ที่ตนเองค่ะพลัง ไปส่องใครไม่รู้ค่ะจนตาเจ็บนะ ป่วยหนักมากเลย อันนี้มาดู มนุษย์จอมพลังผู้คิดมากคิดเยอะนะคะ คิดจนป่วยค่ะสุขภาพจิตเสียเลยค่ะ คนโสดคนมีคู่มีประเด็นค่ะอันนี้จอมขมังเวทนะคะ คิดในเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ โสด มีคู่ มีประเด็น ป่วยเพราะความคิดค่ะ5 ใบนะคะ หน้าไพ่ออกมายังไงมีปัญหายังไงก็ต้องแก้ไขตามหน้าไพ่นะคะมีปัญหาไว้ให้แก้ไขนะคะ ไม่ใช่ล้มหมอนนอนเสื่อ ต้องเรา ลุกขึ้นมา ออกกำลัง กายนะทั้งกำลังกายและกำลังจิตนะคะ จะหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้ค่ะ ตนเองต้องเริ่มต้นลงมือทำคนโสดค่ะ อัศวินหนุ่มถือดาบ 6 ดาบ Temperance 3 ไม้ 2 เหรียญนะมาแล้วค่ะจอมขมังเวทนะเห็นไหมย่างก้าวแรกเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ทะยานมุ่งไปข้างหน้า จะรีบร้อนใจร้อนไม่ได้ค่ะการเริ่มต้นที่ก้าวแรกจะสำเร็จเลยไม่มีหรอกหนานะ ยานมุ่งพุ่งไปในวัยที่ยังกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าในวัยของหนุ่มสาวนี่แหละ ทะยานมุ่งไปเลือดร้อนใจร้อนปรารถนาจะทำให้วันรุ่งพรุ่งนี้สำเร็จวันนี้เลยได้ไหมไม่ได้ค่ะเรือน้อยลอยออกจากฝั่งเขาไม่ให้ สร้างเรือไว้จอดที่ฝั่งนะเขาให้ออกจากฝั่งไปฝ่าคลื่นลมแรงบ้างไปฝ่าคลื่น ลมเดี๋ยวมันก็สงบนิ่งนะเรา ถ้ามันยังไม่สงบนะยัง balance ลงตัวไม่ได้เราก็ปรับตัวเข้าหานะคะ คนอื่นไม่เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนนะฝนตกไม่ทั่วฟ้านะเลือกที่รักมักที่ชังมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่สมดุลลงตัวนะปรับทัศนคติคิดใหม่ทันสมัยนะคะคนสวยคนหล่อคนงามเอวบางร่างน้อยสูงยาวเขาดีนะคะ สุภาพดีงามค่ะจะหาลาภผลได้ก็ยินดี ช่วยเหลือก็เริ่มที่ตนเองก่อนนะคะ อันนี้ยังติดขัด ถ้าจะไป หยิบยืมเงินใครนี่ก็ เขาไม่ยืมนะคะตนเอง ก็ต้อง เรียนรู้ที่จะปรับทัศนคติ คิดใหม่ทำใหม่ทันสมัยนะคะ การเวลาหมุนเวียนเป็นไปแล้วนะ จะสลับเปลี่ยนเอาสิ่งที่ลงตัวมาสู่ชีวิตเราต้องเปลี่ยน ที่ตัวเราค่ะ เพื่อมุ่งการหาลาภผลชีวิตเปลี่ยนแปลงก็จะ พบกับอุปสรรค ที่น้อยถอยลงอย่างน้อยนี่ก็ ถ้าการเงินติดขัดก็ยังได้พบ กับคุณแฟนนะคนโสดพบคู่ จากต่างถิ่น มาร่วมสนับสนุนการงานนะโยกย้ายบ้านโยกย้ายคู่โยกย้ายงาน ก็ได้ลาภ จากทางไกลนะคะได้พบกับความมั่นคง คนโสดไม่โสดแล้วค่ะ ชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงนะเช่นค่ะฤดูกาลเปลี่ยนไปแล้วทำสิ่งเดิมๆไม่ได้ค่ะ การเงินจะได้หมุนสะพัดเข้ามา คิดใหม่ทันสมัยค่ะ เพื่อการเปลี่ยนแปลง กับการเริ่มต้น อันนี้ก็คน นี่ใช่จอมขมังเวทไหม ต้องอยู่ที่เขาปรับทัศนคติของเขานะคะ จะได้หายเจ็บป่วยไข้ปรับทัศนคติค่ะ เขาค่ะต้อง เปลี่ยนแปลง ไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่ได้ แตกต่างกันทางพื้นเพการเลี้ยงดูความเป็นอยู่ หลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ปรับทัศนคติเข้าหา คนแตกต่างกันทาง พื้นเพนะคะ อันนี้ก็ คนมีคู่นะคะ5 เหรียญ มาแล้วค่ะจอมขมังเวท6 เหรียญ1 ดาบ ราชินีถือเหรียญ9 ถ้วย มาแล้วค่ะจอมขมังเวท พลังค่ะ ความแน่นอนความมั่นคงไม่มีนะคะ สถานะ การเงินนะไม่มั่นคงไม่เสถียรผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนอกบ้านนะคะ ถ้าเราประมาทเราก็มุ่งไปที่ พบรักกับสายเปย์คู่นะ คู่ใจดีใจบุญสันฐานเราได้มาแล้ว ก็ แบ่งรายได้ให้กับคนมีน้อยกว่าเพื่อเสริมบารมี ตนที่พึ่งแห่งตน มันเหนื่อยยาก เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเราก็ต้องพึ่ง คู่เพศตรงข้ามที่เป็นเศรษฐีนะการเงินเขามั่นคง เราก็จะมีพลังที่จะได้แต่งตัวเป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะบุคลิกดีค่ะหว่านโปรยเสน่ห์ออกไป คนมีคู่ก็มีเสน่ห์มหานิยมนะคะ ได้รับ ชีวิตสมดุลลงตัวพบรักกับสายเปย์ เหนื่อยน้อยลงค่ะตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งกล้าหาญก็ด้วยการได้พบกับ การลงทุนก็คือการแต่งงานนะคะ มีลาภผลจากคู่ค่ะ ชีวิตสุขสะดวกสบายค่ะได้แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะคะมีเสน่ห์มหานิยมค่ะมีพลัง ที่จะหว่านโปรยออกไป เพื่อ สนับสนุนให้ตนเอง ได้มีความเป็นอยู่ ที่มั่งคั่งนะคะมีจับจ่ายใช้สอยได้พึ่งพา คุณแฟนนะคะอันนี้คนมีประเด็นนะคะ จอมขมังเวทนี่ก็ ต้องมีคู่ค่ะ ชีวิตจะ balance ลงตัวอันนี้ก็คนมีประเด็นนะคะ The Hermit 1 ถ้วย 10 ไม้ มาแล้วค่ะเนี่ย มาอีกแล้ว8 8 ดาบ 1 เหรียญคนมีประเด็นนี้ก็ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบ มีดาวเกียรติกระตุ้นการอาชีพก็ได้ทำงาน ที่ work from home นะคะ งานนี้เป็นโครงการไปยาวๆนะเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วนนะคะคู่ค้าไปพบกับท่านสวสูงวัยนะการงานนี้ ก็เป็นงานที่ ได้ พบกับตำแหน่งหน้าที่ ผู้คนเขาทำกันมากมาย งานนี้ได้ทำงาน work from home นะคะ โครงการสุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ มีความหวังมีกำลังใจ จาก ผู้มีประสบการณ์งานนะคะมาแบ่งปันให้ตนเอง นะได้พบกับสวสูงวัยนะงานธุรกิจโรงงานงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนี้ work from home หาเงินกินรวมสมบูรณ์พบคู่ก็แตกต่างกัน ทางวัยนะคะ เหมาะกับคู่ที่มีวัยมากกว่าค่ะ เพราะว่า ต้องคิดบวกเข้าไว้นะคะขยายผลออกไปนี้ เพื่อนร่วมการงานการสังคมค่ะ นะ มีการ มีปัญหานะคะ กับ การงานที่ทำในสิ่งเดียวกันค่ะ ตนเองก็ ถ้าคิด บวกเข้าไว้อย่าไปคิดลบนะคะอย่าไปขยายคดีความใดๆก็ไม่มีนะ หามุมสงบค้นคว้า การงานเรียนรู้ตัวตนของตนเองนะไปสู่เป้าหมาย ก็จะหมดจบปัญหานะคะ ยินดีรับใช้ดูแลเอาใจตนเองนะ ความสันติสุขบำเพ็ญตบะความเพียรนะมีประเด็นนี้ก็ มีประเด็นกับ ผลประโยชน์การเงินรายได้นะการเงินการลงทุน มีการ เกี่ยวข้องกับการแข่งขันค่ะ แข่งกับตนเองอะมุมสงบสุขภายในอยู่ที่ภายนอกมีประเด็นเรื่อง มีผลประโยชน์ขัดแย้งกับเพื่อนบ้านค่ะ จอมขมังเวทไหมคนมีประเด็น ต้องพึ่งพา ผู้มีประสบการณ์นะคะ ดำเนินชีวิตเหมือนมี navigator นำทาง เป็นโครงการที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะเรียนรู้ ต่อไปนะคะเหมือนการ ทำงานก็คือการปฏิบัติธรรมนะไปพบกับท่านสวสูงวัยฝ่ายตรงข้าม ที่เขา ปิดจ็อบไปแล้ว เราก็เริ่มต้น เรียนรู้จาก เพื่อนบ้านค่ะ มีการเงินใช้ไม่ขัดมือเรามีคุณค่ามี คุณงามความดีในตัวตนของเรานะไปเปรียบเทียบกับใครเขาไม่ได้อะ เป็นโครงการที่จะหามุมสงบเพื่อค้นพบ ตัวตนของตนเองแล้วก็เริ่มต้น สร้างคุณค่าที่ตนเองแล้วก็ แบ่งปันออกไปยินดีรับใช้ กับการงานอาชีพค่ะ สุขสงบอยู่ที่ตัวเราค่ะไม่ใช่ที่ภายนอก ไปพบจอมขมังเวทอยู่ข้างนอกบ้านค่ะโชคดีค่ะ